มึงได้เอาไปหรือเปล่าถ้าไปมึงก็รีบบอกมาเรื่องอะมันจะได้ไม่ใหญ่
ผมไม่ได้เอาไปครับผมสาบานได้เลยครับ
อย่ากระตุกมีสติหน่อยได้เอาไปหรือเปล่าเอาไปก็พูดได้ไม่เสียเวลากู
ผมไม่ได้ไปแน่นอนครับพี่จะ ไม่ได้ยุ่งเรื่องพวกนี้แน่นอนครับพี่
แล้วตอนที่ข้องให้อะพวกมึงสองคนมาอยู่ไหนกัน
ผมกินข้าวอยู่กับต่อครับ
ผมขี้อยู่ในห้องน้ำครับ
พ่อมึงสิ
กูขี้เฟิร์ส
มึงจำส้นตีนเลยมึงจำผิดเปล่าเดี๋ยวก็เข้าตารางกันไอ้ที่พาย
ก็กูขี้ว่ะนั้นจริงๆอ่ะ
ไม่มึงกินข้าวก่อนสิมึงบอกเขาว่ามึงกินข้าวก่อน
กูขี้น่ะกูขี้
มึงกินข้าวก่อน
เฮ้ย มึงจะเอายังไงกันแน่เนี่ยมึงจะได้ข้าวหรือมึงจะขี้หรือมึงจะขี้ก็ไปนั่งกินข้าวหรือมึงได้ข้าวกันในห้องขี้หรือมึงได้ขี้กันอยู่มึงจะยังไง
เออคือผมนั่งกินข้าวในห้องขี้ครับ
มึงบ้าเปล่ากูจะเอาข้าวไปแดกกับขี้มึงทำส้นตีนอะไรเล่า ไม่ใช่เขาทำอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือหมายถึงเพื่อนผมอะนั่งกินข้าวอยู่หน้าห้องที่ผมขี้อยู่ครับ
สรุปมึงสองคนนั่งแดกขี้กันอยู่ในห้องน้ำ
ผู้กองครับเขาไม่ได้แดกขี้ครับ เขาแดกคาวอยู่ในห้องน้ำครับผม
ครั้งล่าสุดที่พวกมึงเห็นข้องกันอะเมื่อไหร่
เมื่อเดือนที่แล้วครับ
ล่าสุดผมกับเฟิร์สเห็นเมื่อวันซืนครับ
กูไปเห็นมึงเมื่อไหร่ ไม่เห็นมึงหาเรื่องให้กูทำไมเนี่ย
จะบ้าน่ะมึงกับกูเห็นด้วยกันเลยวันนั้นน่ะ
ไม่ใช่แล้วกูมึงจำคนผิดแล้ว
ต่างเป็นไรเนี่ย
ไม่ใช่
เห็น
ไม่เห็น
นะจะคาตาเลยเมื่อกูเมื่อ2 วันที่แล้ว
ไม่เห็น
ที่มึงเห็นอะล่าสุดเมื่อไหร่
ผมเห็นเมื่อเดือนที่แล้วครับ
แล้วมึงอะ
ผมกับเฟิร์สนี่เห็นล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วครับคาตาเลยครับ
กูไปเห็นกับมึงเมื่อไหร่ไม่ใช่
มึงกับกูเนี่ยเห็นกูจำได้เลย
ไม่ใช่
ใช่
มึงเดือนที่แล้วได้ไหมล่ะ
มึงจะเถียงกูเพื่อนรักกูเห็นกับมึงเลย
มึงจะเอา ตารางมาให้กูแล้วนั่นไอเวน
ก็กูพูดความจริงไม่เห็นนะกูเลย
มึงจะมาความจริงนะไม่ใช่ ผมไม่เห็นครับ
เห็น
ไม่เห็น
มึงเห็นกับกูเลยคาตา2 วันที่แล้ว
มันจะเป็นกูได้ยังไง
พอพวกมึงพอ เลิกกันว่าพวกมึงกันนะ
กองครับใจเย็นครับผู้กองใจเย็นๆก่อน
เดี๋ยวคุณไปรอพวกมันเนาะ
ใจเย็นครับหัวหน้าหน้าห้องก่อนครับ
ผมบอยออกไป
ได้ครับ
อันนี้เราเล็ก
มึงเอาไปมึงก็บอกเขาไปดิเฟิร์ส
กูไม่ได้เอาไป ของผมไม่ได้ไปครับ
ฟังกูก็ดีๆมึงไม่ชอบใช่ป่ะต้องให้กูวิบใช่ไหม
ของผมไม่ได้ไปจริงๆครับ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมไม่ได้เอาไปเลยครับผู้กอง
ผมไม่ได้ไปจริงๆครับของเลย
ไม่ได้ไปเลยครับ
พี่ฟังผมดีๆนะครับพี่ ถือว่าช่วยๆกันนะพี่นะพี่เอาไปพี่ก็บอกเอาไปนะพี่พี่อยากได้อะไรพี่บอกผมเลยให้ผมปิดคดีได้แค่นั้นเองพี่ช่วยๆกันนะพี่นะพี่สองคนนี้ผมติดตามพี่อยู่เหมือนกันพี่ถือว่าพี่ช่วยน้องแล้วกันนะเนี่ยเดี๋ยวจบเสร็จพี่เดี๋ยวผมขอลายเซ็นพี่ด้วยนะพี่นะ
มึงเอาไปมึงก็บอกเขาดิไว้เฟิร์สนี่หน้าตาไม่ดีมึงยังทำตัวไม่ดีอีกเหรอ
อ้าวแล้วมึงจะบูลลี่กูทำไมวะเมื่อไหร่มึงจะเลิก body shaming วะมึงนี่มัน toxic people จริงๆเลย
โอ้โห ภาษาอังกฤษเดกูซะด้วยแต่มันก็จริงนะเนี่ยหน้ามึงก็เป็นสิวแถมยังหน้ามันอีกและอีกอย่างนะดูรูขุมขนมึงดิโอ้ไม่ใช่กว้างธรรมดานะแต่กว้างนี่แถมหน้ายังหมองคล้ำอีกมึงนะ
เออกูเอาเองแหละ
เอาอะไรไป
จุลเฮิร์บเซรั่มขิงดำ
เอาไปเพื่อ
ก็อย่างที่มึงว่าไงหน้ากูมันกูก็แค่อยากหายหน้ามัน
แล้วมันช่วยยังไง
เซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บเป็นเซรั่มที่ช่วยคุมมัน ลดความมันสาเหตุของการเกิดสิวกระชับรูขุมขนกระจ่างใสเป็นเซรั่มที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายใช้ได้กับทุกคนที่หน้ามันเพราะมีส่วนผสมจากธรรมชาติผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ เนื้อครีมทาแล้วเย็นซึมเร็วไม่เหนียวเนินหนะสบายผิวจุฬาเฮิร์บเซรั่มขิงดำที่ใช้ทาทั้งเช้าและเย็นเป็นตัวช่วยที่ง่ายครบจบในซองเดียว
แล้วมึงจะขโมยไปทำไม
แล้วมึงจะให้กูไปเอาที่ไหน
มันมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้าน beauty shop ทั่วประเทศ และที่สำคัญนะมีขายออนไลน์ทั้งใน Shopee และ Lazada ด้วยนะเพื่อน
ก็กูกลัวมันแพง
มันไม่แพง ราคาแบบซองแค่49 บาทแถมยังมีแบบหลอดด้วยนะราคาเพียงแค่245 บาทโคตรถูก จะไปไหนอะผู้กอง
จะไปไหนนะผู้กอง
จะไปซื้อเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บ